โอเคทุกคนเรากลับมาแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 40,000 ไม่รู้เยอะหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ยัง2ดาวเหมือนเดิมคือ ไม่คิดจะเพิ่มให้เลย ต้องสร้างเครื่องเล่นเพิ่มแล้วแหละ ซึ่งแต่ละเครื่องก็แพงๆทั้งนั้นเลย ติดอะไรเนี่ย อุ้ย มาหาพื้นที่สร้างเครื่องเล่นเพิ่มมาดีกว่า ตรงนี้มันทางเดินใช่ไหม ตรงนี้น่าจะได้ แล้วก็ทุบออก ยืมหน่อย ไม่ใช่ยืมต้นไม้สิพี่ จะยืมทางเดิน มาแล้วก็โอเพนเลย ได้ละ ระวัง รั้วอะไรให้เรียบร้อย 40,000 เราจะต้องกลัวไหม ต้องกลัวเงินหมดไหม จะมีคนสงสัยทำไมรูดอย่างนี้ได้กดชิปใช่ไหมแล้วกดค้าง รูด จะสร้างอะไรเพิ่มดี ร้านอาหารเพิ่มแถวนี้ไม่มีร้านแหละ แถวนี้ไม่มีร้านเลยอะตรงเนี้ยได้ ใส่ได้ ดีด้วย มันจะได้แบบมีอาหารกินกันทั่วถึง ไอ้ใส่รูว่า ใส่รูข้างหลังนี้ด้วย แล้วก็ตกแต่ง น่าจะดีเลย แล้วก็วางต้นไม้เพิ่มตรงนี้ อ่ะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ในเมื่อตรงนี้มีไอ้นี่ติดไฟก่อน ติดไฟแล้วเดี๋ยวจะทำถังขยะให้ ถังขยะไม่ได้ทำนะ มีร้านอาหารต้องมีถังขยะ เดี๋ยวคนมันชอบวางของทิ้งอ่ะ อ่ะ เรียบร้อย คิดว่าต้องสร้างเครื่องเล่นอะไรเพิ่มดีเพื่อที่จะได้5ดาว Ferris wheel ไหม ไม่สร้างอันใหม่แล้วสร้างอันเก่าแทน ตายละ ตายแล้ว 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 แพงขนาดนี้ ไม่สนอะ ไม่ใช่แพง ที่พื้นที่ไม่พอ แต่ไม่สน จัดเลย แล้วชอบก็จัดจะประหยัดทำไม ตรงนี้น่าจะตันแล้วเราไม่น่าจะได้ทำพื้นที่ต่อแล้วมั้ง แล้วเราจะทำให้พื้นที่ในโซนนี้ให้เต็มก่อน ถ้าโซนนี้เต็มก็ที่เหลือก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละ แต่แค่ลงกับเครื่องเล่นแค่เครื่องเดียวก็จะหมดตูดแล้วอะ ถ้ามัน ใช้เงินไปเยอะขนาดนี้เลย เอามาเปิดเครื่องเล่นกันต่อ เดี๋ยวก็ตกแต่งทางไหม เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ระวังไฟตกแต่งก่อน เรียบร้อย อ่ะ มีต้นไม้เพิ่ม หินเพิ่มสักหน่อย มีคนเล่นแล้ว เหลือตังค์อยู่ 19,000 แล้วอะ วางแค่เครื่องเดียวเอง ถ้าเอานี่ 7,000 ตาย ตาย เฮ้ย 7,000 ตาย บอกเลยตาย เงินหมดแน่ หมดตัวแน่ ตรงนี้มันทางตรงใช่ไหม คือที่จริงไอเนี่ย เราควรทำทางต่อจากตรงนี้นะ ไม่ชนด้วย น่าจะดูดีกว่า ใช่ไหม น่าจะดูดีกว่า ไม่ชนหรอก ดูทรงละ อ๋อ ตรงนี้วางไม่ได้ เพราะมันต่ำเกิน วิธีการแก้ปัญหา อย่างง่าย อ้อมครับ ไม่ยอม ไม่ยอม จะทำทางตรงนี้ ทำไมทำก็อ้อมเลย อ่ะ ตรงนี้เราจะวางเครื่องเล่นเลยนะ เพจไลท์เมื่อกี้ใช่ไหม 70,000 โอเค 70,000 และ 7,000 แหม อยากเพิ่มราคาของให้เขาอีก กลัวแบบเงินไม่หมดไง แต่ใกล้ละ ใกล้หมดละ ซื้อมาต้องแพง อ่ะ ก๊อป เรียบร้อย ตรงกลางเนี่ยมีประโยชน์มากนะ ทำอะไรได้หลายอย่าง หลายอย่างที่แปลว่าวางพวกนี้แหละ นี่ไม่ได้วางเลย อะไรแพงๆทั้งนั้นเลย ตอนแรกกะจะวางห้องน้ำนะ แต่ว่าห้องน้ำไว้ข้างๆนี่ดีกว่า เหมาะมากเลยอยู่กับธรรมชาติ ข้างหลังนี่เป็นป่าใช่ไหม ป่าในเครื่องเล่นนะ แต่วางห้องน้ำ โอ้ คิดได้ไงเนี่ย เรียบร้อย ตรงนี้รั้วอีกอันหนึ่งโอเคจบแล้วต้องบอกเสร็จดิ อ๋อเมื่อกี้จะบอกว่าจบ จบกับเสร็จรวมกันเป็น จด โอเคขอบคุณมาก พูดไทยไม่ค่อยชัดอีกแล้ว ได้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้ปิดไว้ก่อนจริงๆน่าทำแบบศูนย์อาหารไหม เงินเหลือ 6,000 แล้วเหรอ เพิ่งสร้างแค่นี้นะ 6,000 ไม่เหลือให้สร้างแล้วอะเดี๋ยวสร้างอะไรกันอีกอะดูดาวก่อนนะ คืออะไรอะคืออะไรอันนี้คืออะไร สร้างมาตั้งหลายเครื่องแล้วไม่เพิ่มเลย เราควรจะรอสร้างแบบ Intense Light ไหม swing ship อะ swinging ship ด้วยตัววางตรงเนี้ยกำลังดีนะ แต่มันจะชนกับไอ้นี่ใช่ไหม แต่สนก็ได้ เพราะว่าอะไร ตรงนี้มันจะให้โล่งๆไว้ เดี๋ยวน่าจะทำอะไรได้เพิ่ม แบบที่ไม่ต้องวางป่าอะไรเงี้ย นี่1,500รอเงินแบบ โอเคได้เงินละไปวาง ทางเข้าทุกคนสงสัยใช่ไหมทำทางเข้ายังไง ตรงนี้ติด เข้าตรงนี้ ออกตรงนี้ เยี่ยม เยี่ยมเลยใช้ได้ ตรงนี้เราทำทางเดินเพิ่มเลยก็ได้ เพราะตรงนี้มีประโยชน์อยู่2อันเนี้ยบล็อกเนี้ย เพราะเราจะสร้างร้านอาหารได้ สักร้านไหนดี ร้านอะไรที่ไม่ค่อยได้สร้างป๊อปคอร์นไหม แล้วก็เบอร์เกอร์ ไม่พอ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ เอาอันหนึ่งก็ได้ เฟรนช์ฟรายแทน เฟรนช์ฟรายข้างกับป๊อปคอร์น สุดยอด แล้วลืมเปิด โอ้ย ลืมเปิด นี่ก็ปิดไปเลยกัน ตรงนี้น่าจะต้องทำเป็นป่าแล้ว มันเข้าไปไหนข้างในไม่ได้แล้วอะ ต่อให้เข้าไปได้มันจะดีไหม งั้นสร้างอะไรดีตรงเนี้ย 300ละ เอาสักน้ำแล้วน้ำสักล้านหนึ่ง คือก็หาเรื่องเสียเงินอีกแล้วอะ คือที่จริงจะทำเป็นป่านะถูกๆ ตรงนี้เหลือทำทาง ใช่ไหม ตาทัวเอง อันนี้มีทางออกละ เปิดเลย เดี๋ยวลืมเปิดอีกแล้ว มืดมากเลย อ่ะ ติดไฟ เดี๋ยวก็สว่าง ตรงนี้ไม่ต้องติดแล้วน่าจะสว่างแล้วแหละ น่าจะติดแถวนี้แทน แล้วก็ใส่รั้วเหมือนเดิม เหมือนกันทั้งคู่เลย คิดว่าจะมีคนเล่นไหม ต้องมีแหละ เพื่อเงินขนาดนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ AFK อีกรอบมาอัดกันต่อพรุ่งนี้เลยนะ สงสัยน่าจะต้องอัดพรุ่งนี้แหละ ดูทรงแล้ววันนี้จะไม่เสร็จ แล้วก็โดนบิดไลท์ด้วย โอ้สุดยอด 5 ดาวทำยากเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าอัดแค่ชั่วโมงเดียวเสร็จ ไม่เสร็จว่ะ เอ้ย ต้องรอ ต้องรอ รออะไร ตอนนี้รออะไร คือถ้าไม่ติดเรื่องปัญหาเรื่องเงินนะ คือเราสามารถ turn เครดิตเป็น money ได้ 14,000 ไม่เอา เก็บเครดิตไว้ เพราะเครดิตมันรวมกับโลกหลักอะที่เราเล่น 48 ชั่วโมงอะ 24 ชั่วโมงเนี่ยใช่ไหม เครดิตมันรวมกันอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเครดิตเราหาจะไม่มีพื้นที่ แบบไม่มีเงินซื้อพื้นที่ต่อ งั้นว่าตอนนี้เหมือนว่าเดี๋ยวจะบิดไปอัดต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะ ไปละ สวัสดีคนตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:41 นะเดี๋ยวเราไปในเกมมันต่อเลยดีกว่าไป โอเคก็ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่100,000ไงทุกคน ซึ่งเราว่าน่าจะเป็นจำนวนเงินที่มากพอสำหรับการสร้างอะไรหลายๆอย่าง ในสวนของเราอะนะ ก็ มาเราเริ่มสร้างเครื่องเล่นที่มันน่าสนใจกันดีกว่า เพจไลท์สร้างแล้วใช่ไหมบอลลูนนะ แล้วว่าเราจะไปเปลี่ยนเป็นสร้าง Intense Ride ดีกว่า ไอเรือ swinging ไปแล้วใช่ไหม กาวิคอนตรงนี้ได้ไหมกาวิตอน มันจะคำว่ากาวิตี้แหละใช่ไหมตรงไหนดี ตรงนี้ได้เนี่ยพอดีเป๊ะเลย นี่ทางเดินใช่ไหมโอ้แย่ละเพราะว่าถ้าทางเดินอยู่ตรงนี้เราต้องหาทางทำทางเข้าที่อื่นกัน โอเคประมาณนี้น่าจะ กำลังดีแล้วก็ทางเข้า มา นั่นละเราว่าเราวางไปก่อนเลยไหมทุกคนแล้วเราค่อยมานั่งตกแต่งทีหลังอะ ไม่ใช่หรอกเงินมันเหลือ รีบวางก่อนถ้าตกแต่งไปวางไปนี่เดี๋ยวเงินจะหมดก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเงินหมดแล้วเดี๋ยวสร้างไม่ได้ งั้นเราเอาเครื่องเล่นที่มันใช้พื้นที่น้อยๆไปก่อนแล้วกันนะใช้พื้นที่เยอะมันก็เปลืองพื้นที่เราอะ เราก็ เดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้เต็มก่อน ยังไม่ได้เปิดเครื่องลืม เราว่าเราอย่าสร้างแต่อันนี้ทุกคนเราต้องสร้างแบบพวกเครื่องเล่นน้ำด้วยไหมเนี่ยเฮ้ยเขาทำสวยว่ะ เฮ้ยอันนี้สวยจริงนะเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจ เผื่อแบบ72ชั่วโมงเราจะทำแบบล่องกงล่องแกงอะไรเงี้ยเพราะ24ชั่วโมงที่เราเล่นมาเรายังไม่ได้ทำเลยใช่ไหมทุกคนถ้าที่จำได้นะฮะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวเราไป เล่น48ชั่วโมงเสร็จไปแล้วใช่ไหมไอ้24ชั่วโมงต่อแน่ รอเลย 72ชั่วโมงอะ วางทางอะทางเข้าอะ หุ้ยทำไมทางเข้าเป็นเงี้ย ทางเข้ากวนตีละกวนตีละกวนตีละ แล้วไม่ค่อยชินระบบใหม่อะทุกคนระบบที่มันวางทางเข้าให้เองอะ ไม่ค่อยชินปกติไม่ได้ใช้ไง เมื่อก่อนมันไม่มีพอมันมีแล้วเราก็ไม่ชิน บอลลูนไลท์อะสักอันหนึ่งตรงไหนดี เราว่าเราวางตรงกลางไปก่อนไหมเราหรือว่าเราตรงนี้ทำเป็นศูนย์อาหารไหม อ่ะแล้วเราก็มาวางเครื่องเล่นข้างหลังอ่ะ ถ้าวางศูนย์อาหารน่าจะดี งั้นถ้าศูนย์อาหารขออนุญาตเปลี่ยนพื้นสักหน่อยแล้วกันเพื่อความดูดีความหลากหลายของพื้นด้วย มันพื้นเดิมๆน่าเบื่อนะ ได้ละตรงนี้ก็ทำทางเข้า ผิดทางโอ้ย ทางเข้านะแล้วก็ทางออกส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นร้านอาหารใช่ไหม งั้นต้องลบขอบตรงนี้ออกก่อน แล้วก็วางร้านอาหารเลย ได้แค่นี้นะ เหลืออีกเท่าไหร่1 2 3 3อัน ขอบนี้ยังได้ เหลืออะไรป๊อปคอร์นอีกอันหนึ่ง เรียบร้อย งั้นก็เดี๋ยวก็ทำละ ขอเอาไอ้นี่ดีกว่า ห้องน้ำสักอันหนึ่ง ถามว่าพื้นที่มันมีต้องเยอะตั้งแยะเราเว้นไปทำอะไรเราเว้นไว้วางโต๊ะนะทุกคนขอเช็คก่อนนะว่าวางโต๊ะตรงไหนที่มันจะเหมาะ แล้วทำเพิ่มตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง อ่ะ แบบนี้แล้วกัน 3x3 ได้9โต๊ะ เนาะ กาวโต๊ะเราโต๊ะถูกๆไหม40เข้าทางนี้แล้วกัน เราก็ยังจะเน้นเรื่องความประหยัดเหมือนเดิมถึงตอนนี้ตังค์จะเหลืออยู่แค่40,000แล้วนะ วางนิดเดียวตังค์จะหมดละ แต่ไฟมันไม่ค่อยสว่างแบบเนี้ย ต้องวางเยอะหน่อย แล้วก็ปรับได้ไหมก็ปรับได้นี่หว่า ปรับแล้วเหรอแทบไม่สว่างเลย ช่างมันเถอะ เราอยู่กันแบบมืดๆนี้ก็ได้เพราะตรงนี้เราก็วางไม่ได้อยู่แล้วแล้วเราจะวางตรงเครื่องตรงนี้ ถ้าวางตรงเครื่องพอได้อยู่พอช่วยอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็ วางเปิดไม่ใช่วางเลยเปิดเครื่องเล่น ยังเหลือร้านนี่อ่ะ ร้านแบบนี้ใช่ไหมเรา วางเลยก็ได้โอเค เรียบร้อยหายไปแล้ว 7,000 เลยเหรอ 6,000 อ่ะ 5,000 6,000 อ่ะไอ้5อันเนี้ย โอ้ แล้วเราจะเหลือพื้นที่สร้างรถไฟเหาะไหมเนี่ย ถ้าไม่เหลือไม่เป็นไรทุกคน เราไอ้นี่ก่อนดีกว่า ซื้อพื้นที่เพิ่มแล้วสร้างรถไฟเหาะน่าจะคุ้มกว่า ถ้าความคิดเราตอนนี้นะ ซื้อพื้นที่เพิ่มแล้วสร้างรถไฟเหาะคุ้มกว่าเพราะตัวนี้มันเต็มละ เดี๋ยวรีบสร้างรถไฟเหาะกันก่อน เราจะสร้างอันไหนนะที่เราบอกเมื่อคืนคืออันนี้ใช่ไหม หรือเราจะลองเปลี่ยนแบบไหมอ่ะเอาแบบนี้แทน ลองแบบ อะไรให้มันใหม่ๆแต่คำถามคือเราจะทำทางรถไม่ใช่ทางรถไฟทางเดินมันยังไง ใต้นี้เดินได้ไหม น่าจะไม่ด้วยเพราะตรงนี้มันติดแล้วอ่ะทำไปก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราค่อยคิดทีหลังสร้างก่อนดีกว่า รีบพาเรา fast forward เลยไหม timelapse อ่ะเอา timelapse เลยเนาะ จะได้เห็นเรานั่งสร้างรถไฟเหาะกันแบบฟินๆ โอเคเสร็จแล้วมาทำทางเข้าวันหนึ่งนะทางเข้าตรงนี้ทางออกตรงนี้อ่ะหรือว่าเราต้องถ้าตรงนี้ทำไม่ได้เราต้องเปลี่ยนทางเข้าทางออกวันหนึ่งนะ อ่ะถ้าตรงนี้ทำไม่ได้เราก็จะมาทางนี้แทน อ่ะตรงใต้เนี้ยได้อยู่ น่าจะเดินได้ลบที่นั่งอ่ะ ถ้าทำมาทางมาอย่างเนี้ยอันนี้เดินได้ แต่ตรงนี้ก็จะไปต่อไม่ได้ แล้วต้องไปต่อทางอื่นแทนเพราะตรงนี้มันต้องเป็นอะไรนะ ทางเข้าใช่ไหมทางเข้าอยู่ตรงนี้ ทางออกอยู่นี่ โอเค แล้วก็ เอาอันนี้อ่ะใช่เสร็จเปิด25เลยเหรออ่ะ25ก็25เนี่ยสร้างมั่วมากเลยนะทุกคนเราลองนั่งกันไหม แบบสร้างแบบมั่วๆลองดูกันนะว่าขึ้นไปเราจะเป็นอะไรกันหรือเปล่าเพราะจากที่ทุกคนที่เห็นทำแลบก็อาจจะเห็นว่าเราทำแบบแปลกๆเราเวลาเราเล่นเราอาจจะแปลกเหมือนกันแหละ ดูนะลงแล้วละ โอ้ยกลับหัวนั่นแหละแปลกจริงด้วย โอเคมีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้แหละกลับหัวนิดหน่อย คงจะไม่เป็นไรกันตัวนี้ตังเราก็เหลืออยู่ 23,000 คิดว่าถ้าสร้างอีกเครื่องหนึ่งน่าจะพอไหม หรือเราจะเอาเงินไปลงกับพวก Water Light แทน เหลือหงอะไรเงี้ยคิดดูก่อนตอนนี้กี่ดาวละ นี่2ดาวเหมือนเดิมโอ้โหพี่ นี่สร้างเครื่องเล่นไปขนาดนี้แล้วนะหรือว่าจะเอาเงินไปลงทุนกับเครื่องพวกนี้ต่อเพราะก็ พื้นที่ก็ไม่มีแล้ว แต่ข้างหลังเนี่ยพอได้ เอาไหมล่ะ ไม่ต้องถามเอาไหมล่ะกดแล้วด้วย เอาคืนก็ไม่น่าคุ้มละงั้นทำทางมาก่อน นี่ไงมีคนมาเล่นละ เนี่ยเดี๋ยวคนก็มาเล่นเรื่อยๆ แล้วแค่ทำทางรอไปก่อน อ่ะ เรียบร้อย เอ้านึกว่าจะเล่นอะไรวะแพงเหรอ ลดเหลือ20ก็ได้ อ่ะ หิวตังนะแต่ก็พยายามลดราคาให้อยู่แถวนี้คนมันน้อยนะแต่ว่าพอมีรถไฟเหาะคนน่าจะเยอะขึ้น ตอนนี้คนในสวนก็เป็นร้อยแล้วเนี่ยเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ย เงินเหลืออยู่ 4,000 รีบตกแต่งกันดีกว่า เราตกแต่งโซนนี้ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปทำโซนนู้นอะ อะไรอะอ้าวอยู่ดีได้ mission อะไร 2.5 ดาวแล้ว โอเค mission ได้แล้วเพราะได้ 2.5 ดาวเข้าใจได้ เราเพิ่งได้ 2.5 ดาวกันตรงนี้ลืมวางถังขยะแน่เลยโอ้เละเลยเละเลยแถวนี้เละเลย ลืมวางถังขยะ วางกัน วางแต่ละโต๊ะเลย มันแบบเราต้องมานั่งไถเองใช่ไหมดู เรานั่งไถที่พื้น เอ้ยเอาพี่ทิ้งลงถังขยะ ขอบคุณมากเมื่อกี้แบบ แหมนึกว่าจะโยนลงพื้น แหมไปทิ้งถังขยะให้ด้วย ขอบคุณจริงๆมาเราทำไฟก่อนไหม เราควรทำไฟให้เสร็จก่อนหรือว่า ทำไฟให้เสร็จก่อนเถอะ เนาะทำไฟก่อนพอทำไฟเสร็จเดี๋ยวมันก็จะไม่มีขยะเองแหละเพราะเราก็จะได้วางถังขยะกัน เราวางมั่วๆมาก่อนนะทุกคนเพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันสว่างตรงไหนมันมืดอะเพราะว่าตอนนี้มันก็กลางวันอะใช่ไหม วางไปก่อนแล้วก็วางถังขยะ อยู่ไหนเจอละ วางถังขยะให้ทั่วเลยคนชอบทิ้งขว้างอะไรเงี้ยอ่ะ ตรงนี้ได้อ่ะทำทางเพิ่ม จริงๆไม่ควรวางตรงมุมนะแต่ว่าน่าจะไม่ต่อไปไหนแล้วเส้นเนี้ยน่าจะตันละวางตรงมุมไปก็ได้ ถังขยะเสร็จละอ่ะเหลือที่นั่ง จัดที่นั่งสักหน่อยแต่ที่เราสร้างมาทุกคนเงิน 4,000 เราก็ยังไม่ลดนะเหมือนจะเพิ่มได้ซ้ำแสดงว่าอัตราการใช้เงินของเราอะ เราใช้ น้อยกว่าที่ได้รายรับเข้ามาถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะเรายิ่งสร้างมันก็เงินก็ยิ่งลดใช่ไหม แต่อันนี้เราสร้างแล้วเงินมันลดน้อยเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ วางที่นั่งเลย จัดให้ขนาดนี้ ไม่นั่งให้มันรู้ไปเหลือเก็บขยะใช่ไหม มาเก็บขยะให้เรียบร้อย มีขยะตรงไหนอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง อ๋อ ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ แหมพี่ก็ยืนค้างอยู่ตรงนี้ก็ว่ายืนเป็นอะไรกันตรงนี้ ก็ไปเราวางกันต่อเถอะ เดี๋ยวค่อยตกแต่ง อย่างอื่นเพิ่มวางรั้วให้เสร็จก่อน รู้สึกเหมือนตอนนี้น่าจะวางรั้วเสร็จแล้วนะทุกคนเหลือแค่ตกแต่งแล้วปะใช่ซึ่งเราว่าถึงเงินเราจะไม่ค่อยมีก็เถอะเราขอใส่ flower bed สักหน่อยเถอะ น่าจะดูดีแต่คือมันวางได้แค่ตรงกลางอะ คือไม่เข้าใจเกมอะ ต้องวางอันใหญ่อะอ้าวพื้นหาย คือเราจะวางตรงไหนได้บ้างอะ flower bed อะทำไมชอบลบพื้นอยู่แล้วเนี่ยไม่เข้าใจ อยากวาง flower bed นะแต่แพงอะ ลองวางสักหน่อยไหมแพงจริงจังนะเนี่ยอย่าเลยดีกว่า เราเอาเท่าที่เรามีกันตอนนี้ยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย เอาต้นอะไรก็วางขอต้นถูกๆอ่ะเราลองเปลี่ยนต้นเป็นต้นใหญ่บ้าง แบบมันต้องหลากหลายไงใช่ไหม มัวแต่วางต้นเดิมๆแต่ต้นนี้ก็แพงแพง นี่เสียไปแล้ว1,000เนี่ย แกแค่วาง2ต้นอะแพงจริง อ่ะเราลองพุ่มใหม่บ้าง แต่พุ่มใหม่ก็สวยนะ แต่แค่มันต้องวางคู่ต้นไม้ใหม่ถึงมันจะสวยอะซึ่งต้นไม้ใหม่ก็ไม่ได้ถูกๆเลยนะ แต่ถ้าต้นอย่างเงี้ยอาจถูกอยู่ ก็600ก็ไม่ถูกอะ ไม่ถูกเลย ถูกอยู่ที่แปลว่าไม่ถูก เนี่ยตังค์จะหมดแล้วอะคือแค่วางแค่ไม่กี่ต้นเองอะเราจะวางอะไรได้เพิ่มอีกอะต้นใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ วางแล้วหมดเลยนะ หมดตัวเลยนะ แล้วกลับไปทำต้นเล็กๆกันเถอะ ตอนนี้เริ่มแบบขัดสนละ วางต้นเล็กๆดูดีกว่าเยอะ วางต้นใหญ่แล้วจะบ้า เอาหินหน่อย ที่จริงก็มีหินก้อนเล็กนะ แล้วก็มัววางแต่ก้อนใหญ่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้3ดาวกันแล้วนั่นเอง คือกว่าจะได้3ดาวเราสร้างกันไปเยอะมากเลย ตอนนี้เงินก็เหลืออยู่ 2,000 ต้อง AFK ใหม่อีกแล้วเหรอ เมื่อคืน AFK เป็นชั่วโมงแล้วนะกว่าจะได้100,000เนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราคิดว่า เงินเรามีแค่ 5,000 เองแล้วว่าเราจะต้องไป AFK ใหม่อีกรอบแล้วกันนะ เพื่อจะได้เงินมาเพิ่มแล้วมาสร้างเพิ่ม 100,000ยังไม่พอเลยทุกคน ไป AFK แป๊บเดี๋ยวมา